อาจิณกรรมนี่มันสามารถไปให้ผลลัดลำดับของกรรมอย่างอื่นได้เด้ ในกรรม 12 อย่างนั่นนะ อาจิณกรรม กรรมที่เฮ็ดบ่อยๆ มันอาจสิกลายเป็นครุกรรม ครุกรรมนี่หมายถึงกรรมหนัก สิเป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายชั่วก็อยู่ที่ผู้กระทำนั่นแหละ แต่อาจิณกรรมคือกรรมที่เฮ็ดอยู่เนืองๆ เฮ็ดบ่อยๆ กรรมพวกนี้นะ มันสามารถลัดกรรมอย่างอื่นได้ แต่สมมุติว่ากรรมชั่ว เฮาเฮ็ดชั่วมาตลอด แต่ว่ามามีสติ อันการกระทำของเฮานี่น่าสิเป็นโทษ เป็นภัย น่าสิพาเฮาไปสู่อบายภูมิ ก็เลยกลับโตกลับใจ ถึงว่าอายุสิเหลือน้อยก็ตาม แต่พยายามเฮ็ดความดีเสมอบ่ขาด เฮ็ดอยู่บ่เซา กำลังความเคยชินตรงนั้น อาจมาตัดกรรมหนักๆ นั่นก่อน มาคั่นก่อน อย่าว่าตัดอะ มาคั่น แต่ว่ากรรมชั่วนั่นยังอยู่เด้
เนี่ย
แต่ว่ามันคั่นให้เฮามีโอกาสได้เฮ็ดความดีหนีมันอีกอะนะ นึกออกบ่ นั่นแหละ อันใดที่เฮาเฮ็ดบ่ดีในอดีตแล้ว มันแก้ไขบ่ได้ ถิ่มมัน บ่ต้องไปคิด ไปวิตกกังวล อดีตล่วงมาแล้วก็บ่ต้องไปหัวซานำมัน นี่แหละ เอาปัจจุบันเนี่ย เชื่อเรื่องกรรมเพิ่นให้เชื่อสองอย่าง อย่าเชื่ออย่างหนึ่งอย่างใดเด้ อดีต อย่าไปเชื่อกรรมอดีตอย่างเดียว อย่าไปเชื่อกรรมปัจจุบันอย่างเดียว ให้เชื่อสองอย่าง เชื่อทั้งอดีต แล้วก็กรรม กรรมที่เป็นอดีต แล้วก็กรรมที่เป็นปัจจุบัน สองอย่างคู่กัน เพราะว่ามันเป็นเหตุผลให้กัน ถ้าเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งสิงมงาย พระพุทธเจ้าเพิ่นสอน ถ้าเชื่อแต่กรรมอดีตอย่างเดียว ก็สิงมงาย เขาตั๋วเอาอีกละ แม่ใหญ่นี่เคยเป็นนั่นเป็นนี่ได้ แม่ใหญ่นั่นเคยเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ เจ้าต้องมาเสียเคราะห์ เจ้าทำแท้งไว้ในอดีตชาติซวยอีกละ เขาตั๋วเอาเงินเอาทองอีกละ นี่เพราะว่าเชื่ออดีตอย่างเดียว พระพุทธเจ้าก็บอกว่ายังบ่ถืก บางคนเชื่อปัจจุบันอย่างเดียว คนเชื่อปัจจุบันอย่างเดียวส่วนหลายสิไปทางที่ว่า บ่เชื่อว่าบาปว่าบุญมี กูอยากเฮ็ดหยังกูก็เฮ็ด ตายแล้วก็แล้ว เขาสิเชื่อจังซี่นะ เฮาก็เลยต้องเชื่อทั้งสองอย่าง เอามาหนุนกัน สมมุติว่าเนี่ย เฮาอยากฮู้อดีต เจ้าก็เบิ่งปัจจุบันเจ้านี่นะ แม่ใหญ่ อันนั้นอันนี้คือบ่มีนำเขา คือบ่งามนำเขา คือสุ้มเสียงคือจั่งบ่ไพเราะเพราะพริ้งคือเขา คือจั่งบ่มีเสน่ห์คือเขา ทรัพย์สินศฤงคารคือจั่งน้อย แสดงว่าอดีตเฮาบ่ได้เฮ็ดเด้นี่ เฮาก็สาวไปหาตัวอดีตได้ ถ้างั้นเฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็มาเอาอดีต ก็มาเอาปัจจุบันเนี่ยเป็นเหตุแทนบัดนี้ ถ้างั้น ถ้าเฮาบ่เคยเฮ็ดในอดีต เฮาก็มาเฮ็ดปัจจุบันแทน เพราะว่ากรรมที่เฮ็ดมื้อนี้ พอผ่านมื้อนี้ไป นั่นคือกรรมเก่า ก็คืออดีตกรรม กรรมที่ล่วงมาแล้วเป็นกรรมเก่าหมด เอาปัจจุบันเป็นตัวเฮ็ด เอาอดีตเป็นกระจกส่อง ว่าอันใดเฮาขาดตกบกพร่องให้เฮาเฮ็ดปัจจุบันให้เต็มที่ แม่ใหญ่อยากงามบ่ แม่ใหญ่ก็เฮ็ดธรรมประเภทที่เฮ็ดให้เจ้าของงาม ก็ในปัจจุบันนี่เฮ็ดสร้างเหตุตัวนี้ พอล่วงไปมื้ออื่นก็ อันนี้ก็เป็นกรรมเก่าคอยหนุนเฮา จั่งซี้นะ ต้องเชื่อสองอย่างเด้อ อย่าไปเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งนะแม่ใหญ่ คนส่วนหลายเนี่ย คนผู้เฒ่าโบราณมักเชื่อกรรมเก่าเด้ เชื่ออย่างเดียวพร้อม บ่ฟังปัจจุบันพร้อมเด้ ทีนี้หมอธรรมก็มักตั๋วเด้บัดนี้
ผู้ข้าก็สิเบิดไปอาจารย์กรรมเก่า
<laughs> ยังบอกว่าให้ภาวนาส่องเจ้าของเอง ตัวผู้ใดสิไปฮู้นำเจ้า ข้อยบ่แม่นพระพุทธเจ้า <laughs> ข้อยก็สาวกเพิ่นคือกัน ข้อยก็ส่องเบิ่งเจ้าของอยู่นี่ ข้อยบ่ได้เก่งปานนั้นเด้อแม่ใหญ่ ข้อยแค่แนะนำสิ่งที่ข้อยฮู้เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าอย่างน้อยๆข้อยก็เป็นกัลยาณมิตรให้เจ้านะแม่ใหญ่
สาธุ
ข้อยบ่ได้ฮู้หมดจั่งซั้นเด้ ข้อยก็โง่เป็นคือกันในตัวนี้ <laughs> ข้อยก็ฮู้เฉพาะที่ข้อยฮู้ อันใดข้อยฮู้ข้อยก็แนะนำ อันใดข้อยบ่ฮู้ข้อยก็บอกว่าบ่ฮู้เด้
ถามพระอาจารย์แล้ว พระอาจารย์สาธิต
แต่อันนี้น่ะ ข้อยพอฮู้ ข้อยก็เลยแนะนำ <coughs> แม่ใหญ่อยากฮู้ภาวนาหลายๆ ส่องเบิ่ง จิตมันเป็นทุกข์กับอิหยังหลาย อิหยังมันพร่องนำจิตเฮา
เขาว่า เขาให้ล้าง
หลายๆนั่นแหละ ที่เฮาบ่มีคือเขานั่นแหละ เฮาบ่ได้สร้าง เฮาก็สร้างเอาตัวนั้นแหละแม่ใหญ่ ไปละบัดนี้ เซาละ
สาธุ
หนีละ <laughs>